สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MaNeko Hobby Channel กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปส่งท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ด้วยตัวของ เอ็ม จี นะครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องของ เอ็ม จี Gundam Exia Repair ร่าง สาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาลองคิดดูดีๆ รู้สึกปี สองพันยี่สิบสาม ตัวผมยังไม่ได้ประกอบของสเกล เอ็ม จี เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกและก็เป็นตัวสุดท้ายของปีนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นงานดอง <laughs> เป็นงานดองที่เก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ ไม่หลายปีหรอกก็ประมาณ สองสาม ปีนะครับ
ตัวนี้นะครับก็เป็น Repair ร่างสามนะครับ มันไม่ได้อยู่ในซีรีส์หลักนะครับ มันอยู่ในภาคของ ดับเบิลยู โอ วี Senki นะครับ ก็เป็นเหมือนแบบเป็นพวก side story เป็นมังงะ เป็นนิยายอะไรประมาณนั้นนะฮะ เท่าที่ผมนึกออกนะครับ โอเค ที่หน้ากล่องนะครับ นี่ก็จะมี Exia Repair ร่างร่างสาม ถือปืนแบบคล้ายๆเป็นพวก ไรเฟิลแบบยาว long rifle มั้งนะครับ อ่ะโอเคครับแล้วก็ ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบชื่อของมันตรงนี้นะครับเนี่ยโอเค ผลิตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ฮะ Made in Japan นะครับก็ สอง ปีละนะครับโอเค อันนี้อยากจะบอกว่าเป็น เป็น เอ็ม จี Exia ตัวแรกด้วยนะครับเมื่อก่อนเคยมีครับเคยมีแต่ว่าพอไปเก็บ Metal Build อ่ะผมก็เลย ปล่อยไปนะครับเก็บเป็น Metal Build แทนนะฮะอ่ะโอเคเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ เออลืมบอกอันนี้เป็นงานของ P-Bandai เนอะ <laughs> ลืมบอกเป็น P-Bandai นะครับอ่ะมา นับถุงกันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นถุงที่หนึ่งนะฮะ ถุงที่สองถุงที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปดถุงนะฮะแล้วก็คู่มือนะฮะ
ถัดมาเรามาดูที่คู่มือกันนะครับที่หน้าปกก็จะเป็นภาพของ Exia นะฮะ Repair ร่างสามตรงกับ box art เลยแต่เพิ่มเติมคือจะมีสีสันที่ดูแล้วโอเคสวยงามขึ้นนะฮะ อ่าส่วนด้านในนะครับเรามานับแผง runner กันก่อนนะฮะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณ สิบห้า แผงนะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับมีสติกเกอร์หนึ่งแล้วก็โฮโลแกรม parts อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ decal แบบน้ำนะครับไอ้ decal ผมยังถนัดเรียกแบบนี้อยู่เลยนะ โอเค ทีนี้เนี่ยไอ้ชุดนี้นะครับ มันเป็นงานย้อมนะครับพอเป็นงานย้อมปุ๊บเนี่ยชิ้นส่วน part ที่ไม่ได้ใช้อ่ะโคตรเยอะนะเนี่ยกากบาทเพียบเลยนะครับทุกแผงทุกแผงมีชิ้นส่วนที่โดนกากบาทหมดเลยนะครับเท่าที่สังเกตตอนนี้นะครับ แล้วก็อย่างไอโฮโลแกรมเนี่ยนะครับมีใช้จริงอยู่แค่สองชิ้นเท่านั้นก็คือตรงนี้ C กับ D น่าจะเป็นไอตรงส่วนหัวนะฮะ ส่วนขั้นตอนการประกอบนะครับก็คิดว่าเหมือนกับ Exia ร่างปกตินั่นแหละนะครับเนี่ย เพิ่มเติมของตัวนี้ก็ที่บอกไว้ก็จะเป็น จี เอ็น Long Rifle อ่านี่ไงตัวปืนยาวของมันนะ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับขั้นตอนการประกอบเนี่ย body ส่วนหัวนะฮะ นี่ฮะ ผมชอบขั้นตอนที่มันบอกว่าแบบเออตอนนี้เราประกอบขานะครับแล้วก็จะมีแผง runner อะไรบ้างที่ต้องเอามาใช้เนี่ยคือมันแบบนี้ผมว่าดีเลยอะเมื่อก่อนมันไม่มีนะเออนะฮะ แต่พอบางรุ่นก็มีบ้างไม่มีบ้างอะไรประมาณนั้นนะมั้งนะฮะแต่ช่วงหลังก็รู้สึกจะมีเยอะขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับตำแหน่งที่ติดสติ๊กเกอร์กับ decal นะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำสีถ้าคุณอยากจะทำสีนะครับ
ถัดมาเรามาดูที่แผง runner กันนะครับ เริ่มที่แผง A Multi Color นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะมาจากแผงเดิมของ Gundam Exia นะฮะ ตัวนี้อ่ะมันจะเก่ามากแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ ค่อนข้างที่จะ เก่าพอสมควรเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันครับ โทนสีนะฮะ ก็จะมีสีขาวหลักๆนะครับ สีเหลืองอีกหน่อยนึง แล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียวแบบ clear ใสนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเข้มมากเนี่ย สีเขียวมันเข้มมากนะฮะ โอเคนะ ต่อไปนะครับแผง B นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ก็ยังเป็นแผงเดิมก็คือ Exia นะครับเนี่ยปี สองพันเก้า เช่นเดียวกันนะครับ แผง B ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับพวก part เอ่อ อาวุธดาบโล่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วน body เช่นตรงหัวเขานะฮะ มีอันนี้น่าจะเป็นตรงเป้านะครับ อันนี้ตรงน่าจะเป็นกางเกงนะครับ ต่อไปนะฮะแผง C ครับก็ยังเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยสีขาวเหมือนกันนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเป็นตัว Exia นะฮะ ต่อมาแผง D อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่อนข้างที่จะเข้มพอสมควรนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นของ Exia ตัวปกตินะครับ ถัดมาแผง E นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มตามสไตล์สีโครงในของงานกันพลานะครับ ก็จะมีพวกชิ้นส่วนโล่อาวุธดาบ ตรง จี เอ็น Sword นะครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่อะไรแบบนี้นะฮะ ถัดมานะครับแผง F นะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเป็นแผง Inner Frame นะครับ แล้วก็เป็นแผงแบบ เอ บี เอส นะครับ โทนสีก็จะเป็นสีเทาเข้มเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะคือพวกตามโครงในของตัวหุ่นนะฮะ แล้วก็ถัดมาแผง G นะครับ แผง G ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นแผง H แผง H ก็เช่นเดียวกันครับก็เป็น เอ บี เอส ตามโครงในตัวหุ่นเลยนะฮะต่อมานะครับแผง I นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแท่นวางของ จี เอ็น Drive นะครับแล้วก็จะมี part clear ใส จุดอื่นๆด้วยถัดมาแผง เจ สอง นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นแผงสีเงินแต่ว่ามันไม่ใช่สีเงินแบบ Special Coating ที่แบบวิบวับเงาอะไรแบบนั้นนะฮะมันเป็นสีเงินแบบสีโทนเทามากกว่านะครับซึ่งความรู้สึกส่วนตัวก็คือไม่สวย <laughs> นะอันนี้คือไม่สวยแน่นอนนะฮะโอเคอันนี้ก็จะมาจากแผง Exia เช่นเดียวกันนะครับที่ว่าเป็น จี เอ็น Base แบบสั้นกับแบบยาวแล้วก็ จี เอ็น Source นะครับต่อมานะครับแผง เอ็น หนึ่ง นะครับอันนี้จะเป็นแผงใหม่นะครับก็คือของ Exia Repair ร่างสองนะครับตัว Repair ร่างสองเนี่ยผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะฮะนี่ฮะ สองพันสิบสี่ ก็อาจจะมีชิ้นส่วนบาง part ที่เอามาใช้กันอย่างเช่นพวกหัวไหล่มั้งนะครับเพราะว่า Exia สามร่างอ่ะมันจะแตกต่างช่วงกระโปรงกับช่วงหัวไหล่นะครับเท่าที่ผมจำได้นะโอเคอันนี้ก็จะมีเนี่ย มีนักบินอ่ามีนักบินแย่งมาด้วยนะครับนี่นะรวมแล้วตอนนี้นักบินมีทั้งหมดสี่ figure ด้วยกันนะครับก็จะมีแบบยืนสองแบบแล้วก็แบบนั่งสองแบบนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น เอ็น สอง นะครับ เอ็น สอง ก็ยังเป็นชิ้นส่วน part ของ Repair ร่างสองเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เหลือเช่นตามน่องแล้วก็ตรงตรงเอวของมันนะฮะ แล้วก็แผง M นะครับอันนี้จะเป็นแผงของ Exia Repair ร่างสามเลยก็คือเอาง่ายๆตัวร่างสามแม่งมีแผงเนี้ยแผงเดียว <laughs> นอกนั้นก็จะเป็นงานย้อมของตัวอื่นๆนะครับจากร่างหนึ่งกับร่างสองนะเนี่ยก็จะมีไออาวุธหลักของมันของตัวนี้ก็คือไอตัว Long Beam Rifle นะครับแล้วก็หัวไหล่นี่ไงที่บอกไว้หัวไหล่เปลี่ยนนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช่วง หัวเข่านะครับหัวเข่าตรงกระโปรงนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตรง backpack ที่ใส่ จี เอ็น Drive นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกตรงน่องหรือว่าตรงเอวอะไรต่างๆอะไรประมาณนั้นน่ะนะฮะนี่ฮะเป็นของ Repair ร่างสามก็ผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็แผงที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัว Beam Effect ดาบนี่ฮะ เอส บี แปด นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่อันด้วยกันแบบยาวแล้วก็แบบสั้นนะฮะแล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็น พี ซี เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ บี ก็เอาไว้ต่อกับพวกจุดขยับจอยยางต่างๆอะไรแบบนี้นะครับช่วงสเกลปี สองพัน เนี่ยส่วนใหญ่ พี ซี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นเลยนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับก็คล้ายๆเป็นพลาสติกแบบเป็นพวกสายพานของตัวหุ่นนะคือผมชอบมากเลยนะตั้งแต่ ดับเบิล โอ Perfect Grade ที่ผมเคยประกอบคือมันดูเหมือนจะเป็นพลาสติกใสๆธรรมดาแต่ว่ามันมีความเป็นแบบสีรุ้งอ่ะเนี่ยพอโดนแสงแล้วฮะเห็นไหมกลายเป็นสีรุ้งอ่ะเออผมว่าเฮ้ยแม่งทำได้ไงวะแม่งสวยดีอ่ะนะฮะรู้สึกสงสัย อ่ะต่อไปนะฮะก็จะเป็น decal แบบน้ำนะครับอันนี้อยู่ยังอยู่ในซองนะครับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวสัมผัสแล้วคราบมันของเราจะไปติดนะครับก็เลยเอาไว้ในซองนะ เบอร์มีทั้งหมดประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบสามเบอร์นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะแบบกลางๆก็แล้วกันนะนะฮะเยอะแบบกลางๆแล้วก็สติกเกอร์แบบฟอยล์นี่ฮะสติกเกอร์แบบฟอยล์ก็จะเป็นของอะไรเอ่ย Gundam Exia อ๋อไอตัวที่ว่าที่ว่ามันแถมชุด repair ร่างแรกด้วยนะฮะนี่ฮะ เราก็ดูแผง runner ครบไปหมดแล้วนะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะประกอบดิบไปก่อนนะครับส่วนทำสีไหมก็อาจจะทำเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนั้นน่ะนะฮะทำเล็กๆน้อยๆคงไม่ทำทั้งตัวละถ้าไม่ติดอารมณ์นะนะอ่ะโอเคครับก็ประกอบเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะหลังปีใหม่แน่นอนก็เดี๋ยวเราจะกลับมาชมกันนะว่าประกอบเสร็จแล้วตัวหุ่นจะว้าวมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกันหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย